ก็โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมเหมือนเดิม เอาพี่น้องมื้อนี้ข่อยก็อยู่กับหน้าค่ายเนาะผม megabet789 วาซานเนาะ <laughs> เอาพี่น้องครับผม มื้อนี้ก็มาได้ทุนพันเนาะโอ้เดี๋ยวพี่น้องแป๊บนึงครับผมข่อยสิอ้วก ทุนพันครับผมก็จัดฟรีสปินไปแล้วเนาะ ก็ ผู้ใดที่เขามาเมืองใหม่ก็ฝากกดติดตามกันได้เด้อครับผมพี่น้องกับเป็นซองใหม่ผมอีกสาขา3เนาะผมพี่น้องเนาะ ก็สำหรับคำเตือนนะผมไม่แนะนำให้เล่นตามนะผมรับชมเพื่อความบันเทิงเดียวพอนะครับผมจะได้ก็ตังฉันจะเสียก็ตังฉันว่าซ่านนะพี่น้อง <laughs> โอ้ยก็เลยเกลียดเสียงหัวเจ้าของเนี่ยพี่น้อง <laughs> เฮ้ย วันนี้ข่อยก็กึ้มๆเหมือนนะพี่น้องนะ ไอ้จวดเบียร์ไป2ขวดแล้วพี่น้องวันนี้ สวย ก็มาว่าได้มาเล่นเกมตลาดเกลือโดนเติมไปแล้วครับผมพี่น้องตลาดน้ำเกียว่าสันเนาะ ข่อยก็ลืมบอกเนาะ โอ้สวยพี่น้องไหวจังสิ มีตัวเนี่ยเต็มเครื่องผมเจ เท่าไหร่ เฮ้ยบ่ได้ใส่อีกแล้วนี่หยังวะ ก็ขันมันบ่แตกครับผมพี่น้องครับว่ามีหยังหลายผมกับแผนซองคือว่าเบ็ดเอาเองเนาะพี่น้องคือเก่าเฮาละ <laughs> มันเป็นสูตรอีกแล้วเนาะพี่น้องว่า <laughs> พี่น้องกับผมกะแนะนำนะผมรับชมเพื่อความเพลิดเพลินอย่างเดียวนะพี่น้องเนาะก็ห้ามเมืองเกินครับคำว่าสล็อตเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันสีบ่มวนบ่แม่นดอกคอยเตือนเดี๋ยวนี้ <laughs> เอาพี่น้องเทหน้าตักแม่งไปอีกคือเก่าละ <laughs> มื้อนี้มาได้ทุนพันนะผมกะมาเล่นให้เมืองเนาะสำหรับคนทุนหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิว่าผมเล่นแต่ทุน หนาๆให้เมืองครับผม โอ้ยตลาดน้ำเกียร์พี่น้องเอ้ย10 10ได้10ต่อครับผมสวย มันต้องคอมโบไปเรื่อยๆเอาตัวคูณไหมพี่น้องมันจังสีคุ้มไหมตลาดน้ำเนี่ย คอยไปไหนมาเล่นโดนแล้วครับคอยว่ามันเกียร์ไหม <laughs> ไปแล้วไปจากมาเล่นมันโอ้ยปักเน่าวิ่งมา นี่อย่างวะสวย10เต็มกระดานอย่างนี้เอาเต็มเครื่องผมพี่น้องว่าย3ตัวสิ เต็มเครื่องผมพี่น้อง590เอา เต็มเครื่องผมพี่น้องอุ้ย เต็มเครื่องผมเอา กลับข้าวครับกลับข้าว <laughs> หวานเจี๊ยบไปหนึ่งทีพี่น้องระดับซุปเปอร์เนาะวงหนึ่ง <laughs> เอาพี่น้องไม่แล้วเต็มเครื่องผมสวย เต็มเครื่องผมสวย มีต่อปะเต็มเครื่องผมพี่น้องสวย อันดอกยังดอกสั้นเอาเต็มเครื่องผมพี่น้องโอ้ยไหลเป็นน้ำเลยวะพี่น้องเต็มเครื่องผมโอ้ย โอ้ยข่อยเต็มเครื่องกันมาทันเลยไหม <laughs> เสียงข่อยสิว่ามีเลยพี่น้องเอ้ยมือนี่ ลงคลิปแบบกันน้ำเลยไหม ระดับเมกาวาซาน <laughs> <laughs> เนาะ มึงละพี่น้องกำไรแล้วเนาะบังนี้เนาะ ก็ถือว่ามาดีพี่น้องมื้อนี้มาเยือนตลาดน้ำเกียร์มาเยือนเนาะพี่น้อง <laughs> อันนี้คอยกันนั่งจวดไปนำเด้อพี่น้องเนี่ย คอยจวดไปคือเก่าอีกเนี่ย อัดคลิปให้หมู่เจ้ามึงนั่งจวดไปนำหนู หวานเจี๊ยบขอยได้แล้ว แต่ว่าเฮ็ด YouTube มาเนี่ยคอยว่าแต่คอยเขาว่าคอยเป็นบ้าเด้พี่น้อง <laughs> นั่งเว้าผู้เดียวไหม <laughs> ว่าอยากหัวผู้เดียวเอาบางนี้ เอ็มเครื่องผม เอ็มเครื่องผมพี่น้อง โอ้เอ็มเครื่องผมสวย คอมโบไปเรื่อยๆนี่ล่ะพี่น้อง เอาเงินรางวัลก้อนโตวาซ่านเนาะพี่น้องนะ เยี่ยม สวย คอมโบไปก่อนคอมโบก่อนอุ้ยบอกสมผูมาเนาะแถวสองพี่น้อง ไล่กับเขาดูอีกแท้ๆพี่น้องเอ้ยนำข่อยไปกินเบียร์เสมอเสมออยู่นี่ โอ้ย ข่อยไม่ได้พักเลยพี่น้องเต้นต้นเดือนนี่ <laughs> ข่อยนอนมื้อละ2 ชั่วโมงไหม <laughs> ไม่อยากหัวเจ้าของอยู่แดงเดเนาะโอ้ย เอาไม่นี่มันกินเอาไปแล้วครับพี่น้องทอนมา283 บาทวาซัน สิซื้อว่าสิซื้อแบบเทียนตักกับพ่อนะพี่น้องนะเอาเดี๋ยวมึงกับผมเบ็ด20 บาทเนาะพอแล้วนะ ไปพี่น้องไม่พันหาผม จวดจวดวาซานนะ <laughs> อย่าจื้ออย่าจื้อ สวย เยี่ยม มันต้องคอมโบนะพี่น้องคอมโบแล้วแบบไรไหวแบบเต็มกระดานสิเฮ้ยข่อยบอกเลยลั่นบ้านอย่างเดียวเลยนะ โอ้ข่อยบ่ได้นอนข่อยนอนมื้อละ2 ชั่วโมงข่อยก็บ่ไหวครับผมพี่น้องเอ้ย บักหน้าไว้นะแถวเนี้ยบักหน้าเว้ยบ่มาครับผม ก็เสียงอาจสิแหบๆเพี้ยนๆจักหน่อยเด้อครับผมพี่น้องเพราะว่าข่อยหนักซุมื้อเลยข่อยนอนดึกครับผม นอนตี 3ตี 4ซุมื้อเนาะ ข่อยก็หาคลิปให้หมู่เจ้ามึงนะผมคันผู้ใดมีแบบ ไอ้อยากให้เล่นเกมอิหยังจังซี่แหมก็แนะนำผมมาเลยผมตอนนี้ก็ตันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ยหาขวมเอ้ย60 บาทคอรอพี่น้องอ่ะบ่เป็นหยังครับผมพี่น้องก็เดี๋ยวมีแผน2ครับผมเบ็ดเอาเองเนาะตามสไตล์เรา ไม่แตกก็เบ็ดเอาเองอะครับผม <laughs> แผน3กันคันแผน2มาแตกแผน3นี่ก็คือเก่าพี่น้องครับผมเติมแมงเข้าไปไหม <laughs> บ่มีหยังหลายเนาะ เอ้าสวย อุ้ยข้างนอกเอ้าบ่ได้ใส่พี่น้อง สวย เปลี่ยนเป็นยัง เว้ยพี่น้อง มันบ่ต่อแหม เยี่ยม โอเคสวย ไหลไปลูกไหลไป โอ้ยพี่น้องเนาะ อันคันผู้ใดอยากมาจวดก็ข่อยกับมาเลยพี่น้อง inbox แฟนเพจมาเลยเดี๋ยวข่อยแจ้งพิกัดไป <laughs> เอาจังหวะนี้พี่น้องตุ๊บอ้าวตุ๊บอ้าวเอาเต็มเครื่องของผมพี่น้อง มาแล้วเอ้ย มึงละพี่น้อง แผนแรกไม่ได้ผลก็เจอแผนสองข่อยแล้วยังข่อยบ่ยานนี่แล้วเนาะ <laughs> เรามันนักปั่นใจบุญเขาว่านะพี่น้อง <laughs> ปั่นไหนล่ะครับคืนเขาเบิดคือเก่าพี่น้องเอ้ย กับผมสีแนะนำกับผมพี่น้องเนาะว่าเจ้าก็ต้องไปหาเหรียญนะครับผมก็คือว่ารับส่งมึงข่อยเรียนเสียนี่ผู้เดียวนี่ เอาจังหวะนี้ เอ็มเครื่องของพี่น้องบักสมผู้มีปะมีต่อปะเอ็มเครื่องพี่น้อง10สวย อุ้ยอลังวันก้อนตูคุณนะรับเมกาวาซาน <laughs> สวยครับผมพี่น้อง อุ้ยสมผู้เนาะแดงต้องเลย เอาเด้อผู้ใดที่มาจวดน้ำข่อยกาวนะครับผมพี่น้อง inbox แฟนเพจเข้ามาครับผม <laughs> สวย โอเคอุ้ยขี่บ่มาแล้วพี่น้องเนาะ เอาละพี่น้องข่อยว่าข่อยได้บังเลิกนะวะมึงละข่อยเปิดดากแท้ สวย ว่าอย่างนี้ก็มีต่อสิครับผมว่าเต็มเครื่องครับผม เต็มเครื่องครับผม10แถว3มา สวยพี่น้องคูณ13ไปแล้วนะข่อยขอแบบ ขอไหวแบบสวยๆให้พ่อเลยพี่น้อง อุ้ย อ่ะพี่น้อง ก็เอาแล้วผมรอบนี้ก็ถือว่าได้กำไรแล้วเนาะ ก็ทุนพันครับผมแตก 3,500 ผมกะกำไร 2,500 กะหวานเจี๊ยบไปหนึ่งทีพี่น้องข่อยบ่ไปต่อแล้วนะพี่น้อง เศร้าเศร้าแปลว่าพอนะพี่น้องไปไปหาเล่นเกมให้ผมหวานเจี๊ยบไปหนึ่งที